ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะพี่น้อง พามารดสวนผักนะคะนี่เนาะพี่น้อง นะ พามาเบิงสวนพามาเบิงสวนพี่น้องรดผักรดผักนี่เอ้ยรดผักรดหญ้านะคะ หญ้าก็จะรกนิดนึงนะพี่น้องเอ้ยผักชีเนี่ย วันนี้พี่ใบ จะทำผัด กุ้ง กระเทียมนะคะเพื่อนเนาะพอดีเรามีกุ้งเหลืออยู่เนาะเพื่อนพี่น้อง กุ้งกระเทียมเนาะ กุ้งกระเทียม เราก็จะต้องใส่ขึ้นฉ่ายนะคะพี่น้องนี่ เก็บ เอาแต่ใบนั้นพี่น้องให้มันแตกนะคะเนาะ เราจะไปทำกับข้าวเย็นนี้เนาะ เก็บให้มันแตกไหมพี่น้อง นี่นะ นี่ผักแพรวก็มีพี่น้องยังไม่เคยเด็ดเลยผักแพรวจนมันจะตายแล้วไม่เคยเด็ดมันเลยเด็ดมันจักหน่อยให้มันแตกนะคะเพื่อนเนาะ เด็ดเพื่อให้มันแตกนะ บ่ได้กินนะมัน อันผักแพรวเนี่ยจะต้องกิน กับหยังก็กินกับพวกลาบพวกหยังนี่เนาะพี่น้อง ดูดิขึ้นฉ่ายเนี่ย มันนั่นใหญ่พี่น้องถ้าเราไม่เด็ดมันสีบ่แตกไหมพี่น้องมันก็จะเป็นใบแก่เนาะพี่น้องเนี่ย เอาแค่นี้ก็พอนะผัดขึ้นฉ่ายนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มื้อเย็นนี้นะคะมื้อเย็นนี้นะคะเนาะนี่เห็นบ่พี่น้อง เอาวางไว้ทึ่งแอร์นี่ก่อนนะคะเพราะว่าอุ้ยเฮีย เอาพี่ใบรดผักอยู่นะคะพี่น้องนี่วางไว้ก่อนนานพี่น้อง โอ้ยเนาะ วางไว้ทึ่งแอร์นี่ก่อนเนาะ นี่เนาะพอดีรดน้ำผักคาอยู่นะคะ นี่เนาะพี่น้องเก็บผักแล้วเราก็มารดอัน ต้นไม้ต่อนะพี่น้อง ไม่ต้องรดเยอะนั่นเพื่อนๆนู้น มันนั่นมืดครึ้มมาแต่ไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่านั่นเพื่อนแต่รดกันไว้เฉยๆนะ ดูนะคะสวนมันนั่น ก็จะรกนิดนึงนะเพื่อน นี่ มะละกอปีนี้ไม่ดีเลยพี่น้องมันขึ้นรานะคะ มะละกอบ้านพี่ใบขึ้นราทุกต้นเลยนะคะพี่น้อง รอดูเดือนหน้าเปลี่ยนซีซั่นใหม่มันจะ ดีบ่ถ้าบ่ดีเราก็ จะตัดทิ้งนะคะแล้วปลูกใหม่นี่นะคะต้นแคที่เราตัดตอนนั้นนะคะนี่นะ มันก็ปงใบนะคะพี่น้องมันปงใบแล้วนะคะ ที่เราตัดทิ้งตอนนั้นนะคะ นี่ต้นนี้มีลูกอยู่มีมะกอเห็นบ่พี่น้อง แต่มันเป็นราเนาะเพื่อนๆก็รอดู ซีซั่นหน้ามันสิเป็นจังไดพี่น้อง นี่นะ ใครมีข้อมูลดีๆนะคะ ใช้อะไรใส่นะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ แต่ว่า มันไม่ใช่เพราะมีแต่บ้านเรานะพี่น้องที่ว่า มะละกอเป็นราเนี่ยเพื่อนเป็น ทุกบ้านเลยนะคะ พวกที่อยู่ออสเตรเลียเนี่ย เป็นทุกบ้านเลยพี่น้องเป็นเชื้อราเนี่ยมะละกอเนาะ อุ๊ยอย่าเหยียบนะ นี่พี่น้องต้นบักนาวนะ บักนาวเรา มันมีสี่ลูกพี่น้องเห็นปะ พี่ปายเก็บไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ นี่อีกลูกหนึ่งนะคะพี่น้องเก็บไปหนึ่งลูกแล้ว มะนาวต้นนี้นะ อันนั้นพ่อได้กินย้อนอยู่นะคะ จัดไปจัดไป รดน้ำผักไปด้วยให้ชมวิวบรรยากาศบริเวณในหมู่บ้านนะคะ พี่น้องเอ้ยนะคะ ช่วงนี้ โรงเรียนเลิกแล้วนะคะ ก็จะเงียบกริบนะคะ บ้านพี่ใบจะเงียบมากนะคะ เห็นบ่พี่น้องเงียบเงียบเลย ถ้าคนขี้เหงานะเพื่อน อยู่ไม่ได้นะ ถ้าคนขี้เหงานะคะ แต่ว่าพี่ใบไม่เป็นไรเนาะอยู่ได้นี่ชอบแบบนี้ว่า มันเงียบดีนะไม่หนวกหูเจียวจ้าวนะคะ เราจะมีแต่เสียงเฉพาะช่วงเช้าที่ว่ามีนักเรียนนะคะ ช่วงเช้า ที่เขาส่งเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็ ช่วงบ่ายสามนะคะ ช่วงบ่ายสามที่เขารับนักเรียนกลับบ้านแค่นั้นนะคะเพื่อนเนาะที่จะมีเสียงดังเนาะ นอกนั้นเงียบเงียบพี่น้อง เพื่อนเงียบแต่ว่ามีความสุขเราก็พอใจนั่นเพื่อนเอ้ยไม่หวังอะไรมากมายนั่นเพื่อนขอแค่มีความสุข ไม่เดือดร้อนนะคะ ชีวิตนี้นะคะ ก็พอใจแล้วนะคะ จงพอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ พี่น้องนะ ชีวิตนี่เสียวยังหลายพี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายนะคะ เรายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ จะถึงวันนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ไปให้มันมีความสุขไปก่อนนะคะเพื่อนเนาะ ชีวิตวันๆนะคะ ก็อยู่แต่บ้านอยู่แต่กับ YouTube นะคะ อยู่กับ TikTok นี่แหละค่ะเพื่อนชีวิตพี่ Bai Buriram นะคะ อยู่กับ TikTok และก็ YouTube นี่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ดูโอลิมปิกไปก่อนนะคะ